ดอกไม้ เขาเรียกดอกดาวกระจายนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ดอกกำลังบานเต็มไปหมดเลย สวยงามมากๆ ดูใกล้ๆนะคะ ดอกกำลังแบบสวยงามมากๆเลย ดอกเต็มไปหมดเลย เห็นแล้วสดชื่นมาก นะคะ สวยงามมากๆ Infinity เลข นำโชคนำลาภ ไม่มีที่สิ้นสุด โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ปู่พญานาคของเรานะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะ ซูมให้เห็น ให้เห็นทั้ง ทั้งสาม เลขนะคะ Infinity สวยงามมาก สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์วันที่เก้านะคะ วันนี้เป็นวันที่สดชื่น เป็นวันที่ อากาศ ฟ้าปลอดโปร่งมาก วันนี้ก็จะพาไปทำบุญวันโกนใหญ่ ที่ป่ามะขามอีกเช่นเคยนะคะ จะพามาเดินเที่ยว ในป่าแผ่นะคะ สถานที่ อันสวยงาม ของนิวบ้านสมุนไพรของเรานะคะ ติดตามชม กันได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ ธรรมชาติสวยงามมาก ร่มรื่น สดชื่น สบายตา ดอกไม้มากมาย นะคะ จะพาเดินเที่ยวรอบๆ ใน นิวบ้านสมุนไพรของเรานะคะ อีกสักพักนึงก็จะไปทำบุญที่ป่ามะขาม ธรรมชาติสวยงามมาก นี่นะคะ นี่ปู่พญานาค ที่ป่ามะขาม ที่ป่าแผ่ของเราไม่ใช่ที่ป่ามะขามนะพูดผิด ดอกไม้ต้นไม้หลากหลาย สีสันสวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมาก ต้นไม้สีสัน ซึ่งที่นี่ก็มีแต่ธรรมชาติสวยงาม ดอกไม้หลากหลายชนิด ที่ได้ปลูกไว้นี่ที่ป่าแพนะคะ สวยงามมาก ให้ชมนะคะ สวยงามจริงๆ ซึ่งที่นี่ที่นิวบ้านสมุนไพรนะคะ ช่วงวันโกนกับวันพระเจ้าหน้าที่ในบ้านสมุนไพรของเราก็จะเน้นใส่ชุดขาวกันนะคะ ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนากันกันทุกคนนะคะ บุญจะได้หนุนนำ บุญจะได้หนุนนำพวกเราทุกคน ให้มีความสุข ให้มีความเจริญ ให้มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย นี่คือพญานาค สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย จะพาเดินรอบๆปู่พญานาคของเรา ต้นไม้สีสันสดใส ธรรมชาติงดงาม เหมาะกับการมาทำบุญ มาทำธุรกิจที่บริษัทนิวบ้านสมุนไพรของเรานะคะ ธรรมชาติสวยงามมาก พาเดินชมสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปทำบุญต่อนะคะ สวยงาม สวยงาม ดอกนี่เรียกเรียกดอก ดอกงอนไก่ สวยงามมาก สีสันสดใส สวยงามมากนะคะ เข้ามา เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่สายชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้กับทุกท่านได้เข้ามารับชมรับดูในคลิปของเรานะคะ แม่สายชาแนลก็เริ่มมาทำคลิป สวยงามมาก ดอกอันนี้เป็นดอก ดอกดาวกระจายนะคะ สวยงามมาก พาชมสวนดอกไม้ นี่นะคะ ปู่หน้าตา สดใสมาก ปู่พญานาคของเรานะคะ สวยงาม สวยงามมากๆ ข้างหน้าก็เป็นเลข Infinity นะคะ แปด แปดสามตัว Infinity มีโชคมีลาภไม่สิ้นสุด ใครมาที่นี่ก็มั่งมีสีสุขกันทุกคนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน ปู่พญานาคของเรานะคะ สวยงามมาก สวยงามมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่สาย แชนแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ